เรือรักกระดาษ เรื่องศาสตร์ในทานมายา เป็นไง
เต็มลำ
เป็นลำแล้ว ฮะ มีไม้ไหมเนี่ย มีตรงนี้เป็นไม้หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูหน่อย กระดูกงูตรงนี้เขาจะเรียกกรงนะครับ ตรงนี้เนี่ยไอ้ที่ขาดเนี่ยกรงตรงนี้จะเป็นกระดูกงูนะครับนี่ตัวนี้ กระดูกงูขอดูกระดูกงูหน่อย เป็นไม้อัดนะครับป้าตุ๋ย โอเค ชุดหน้าได้แล้วเดี๋ยวชุดหลัง นะมาดูชุดหลังกัน ชุดหลัง นี่อะไร อันนี้อ๋อนี่เป็นวีเนียร์นี่เป็นไม้ครับป้าตุ๋ย โอเค ที่ใช้ได้ก็คือปืนนี่แหละป้าตุ๋ย <laughs> เนาะ ฐานปืนก็ใช้ไม่ได้นะในลำปืนเนี่ยยังใช้ได้อยู่ เป็นทองเหลืองอย่างดีเลย เนาะ ตัวนี้เดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้คาดว่าน่าจะเป็นวีเนียร์นะครับ อยากขึ้นใหม่ให้จริงๆเลย สาหัสนะครับเนี่ยคำนี้สาหัสมากเลยเพราะว่า คือโครงสร้างเขาอ่ะ เขาจะเป็นกระดาษไงเนี่ย เขาพร้อมที่จะจากเราไปตลอดเลยเนี่ย นะครับเนี่ย โอ้โห มีไม้อัดอยู่อันเดียวเนี่ย ไม้อัด ตรงนี้จะเป็นวีเนียร์ คืองานโครงสร้างเนี่ยมันสำคัญนะครับ กระดูกงูก็เป็นไม้อัดนะเนี่ย ไม้อัด โอเคเดี๋ยวผมพิจารณาใหม่อีกทีหนึ่งก่อนนะครับว่า แนวทางการซ่อมเนี่ยจะไปทางไหนนะครับป้าตุ๋ยแต่ถามว่าซ่อมได้ไหมผมซ่อมได้ครับหนักขนาดไหนผมก็ซ่อมได้ โอเค